จากสิ่งที่เป็นคำสอน และในความผูกพันนี้ เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาอย่างมีสติ โดยให้ดุนยากับอาคิเราะห์ของเรานั้นเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันเชื่อมโยงกัน เนื้อหาของเราในวันนี้ครับพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่อง นะครับหัวข้อ อะไรนะครับอาจารย์อุกิม เมื่อหะดีษนั้นถูกต้อง นั่นแหละคือมัซฮับของฉัน พี่น้องพอจะคุ้นๆกับคำพูดนี้ไหมครับพี่น้องครับ คำพูดนี้ แน่นอนว่า คนที่ฟังซุนนะห์มา ตลอดระยะเวลา หลายปีมานี้เนี่ย จะต้องจำขึ้นใจในคำพูดนี้ เพราะอะไรกันครับพี่น้อง เพราะเนื่องจากว่า คำพูดนี้นั้นเป็น คำพูดของนักวิชาการที่เขามีความรักมีความหวงแหนในศาสนานี้ เป็นคำพูดของคนที่ไม่หลงตัว ไม่ทะนงตนและไม่ดื้อรั้น เป็นคำพูดของคนที่เป็นนักฟิก และเอาใจใส่ต่อพื้นฐานของศาสนาที่ว่าเดี๋ยวอัลลอฮ์ว่าและรอซูลว่า นั่นคือคำพูดของท่านอิหม่ามอัชชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา อิซาศ็อฮัลหะดีษฟะฮุวะมัซฮะบี เมื่อหะดีษเมื่อปรากฏชัดแล้วว่ามีหะดีษที่ซอฮีฮ์อยู่เนี่ย นั่นแหละมัซฮับของฉัน ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เนี่ยแม้ว่าสังคมสังคมของเราจะเจอวิกฤตร้ายแรง ขนาดไหนก็ตาม หลักการของเราจะยังคงอยู่ ฟังให้ดีพี่น้องไม่ว่าวิกฤตในสังคมของเราในวันนี้จะร้ายแรงแค่ไหนก็ตามแต่หลักการของเราก็ยังคงอยู่ และคนที่เขาเป็นอัลเลมอุลามะเนี่ยเขาย่อมที่จะรักศาสนานี้มากกว่าพวกเราเพราะอะไรกันครับ คนมีความรู้เนี่ยเขารู้ว่าอัลลอฮ์ว่าอย่างไรเขารู้ว่ารอซูลว่าอย่างไรเมื่อเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็จะมาตักเตือนเรา มาตักเตือนเรา ให้อยู่ในหนทาง แต่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราที่ฟังความรู้ศาสนาก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องละเว้น แล้วก็ออกห่างจากการตักลีดหรือการ ดำเนิน ตามคนหนึ่งคนใดยึดติดต่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นการเฉพาะ และแน่นอนว่าบรรดานักวิชาการ ย่อมได้รับการสรรเสริญและการยอมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเกี่ยวกับพวกเขาเอาไว้ว่า อินนัลอุลามะวะรอซะตุลอัมบิยะนบีว่า แท้จริงบรรดาผู้ที่ มีความรู้ผู้ที่เข้าใจในศาสนานั้น คือผู้ที่ได้รับมรดก ตกทอดจากบรรดารอซูลจากบรรดานบีทั้งหลาย เราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มีความรู้ จะเป็นชาฟีอีจะเป็นมาลิกีจะเป็นฮัมบาลี หรือฮานาฟี บรรดานักวิชาการในยุคอดีตที่เรานำตำรา ที่เราเอาทัศนะของพวกเขามาพูดมาเผยแพร่มาบอกกล่าวกับพี่น้อง ล้วนแล้วแต่เป็นความรู้แต่ในความรู้นี้ที่อัลลอฮ์และรอซูลได้รับรองพวกเขา ดังที่อัลลอฮ์ก็บอกในกุรอานเช่นเดียวกันฟัสอะลูอะฮลัซซิกริอินกุนตุมลาตะอละมุน พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงถามผู้ที่เขารู้ผู้ที่เขาเข้าใจในศาสนาหากว่าพวกท่านนั้นไม่เข้าใจ แน่นอนว่าอัลลอฮ์และรอซูลรับรองต่อบรรดานักวิชาการผู้รู้ แต่ก็เช่นเดียวกันแหละครับพี่น้อง อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าผู้รู้นักวิชาการนั้น เขาสามารถที่จะบอกว่าสิ่งที่เขานำมานั้นเป็นวะฮี เพราะอะไรกันล่ะครับพี่น้อง เพราะในอีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงตำแหน่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์บอกว่าวะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮะ อัลลอฮ์บอกว่า มุฮัมมัดนั้นเนี่ยไม่ได้พูดสิ่งใดที่ออกมาจากฮาวานัฟซูไม่ได้พูดตามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง แต่ถ้าว่าสิ่งที่มุฮัมมัดพูดเนี่ยอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮะ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นวะฮีที่มาจากฟากฟ้า มาจากฟากฟ้า ดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วว่าสิ่งที่รอซูลของเราได้นำมาเป็นวะฮี และสิ่งที่บรรดานักวิชาการได้ถ่ายทอดมาจากท่านนบี ดังที่นบีบอกว่าบรรดานักวิชาการบรรดาอุลามะเนี่ยเขาเป็นมรดกจากบรรดานบีทั้งหลาย เราจึงจะต้องแยกแยะ ระหว่างนักวิชาการกับนบีเนี่ย มีเส้นบางๆนั้นขวางกั้นอยู่คือความมะซูม คือความมะซูมพี่น้องครับ นั่นหมายความว่าท่านนบีนั้น ทุกสิ่งที่ท่านพูดเกี่ยวกับศาสนา เป็นวะฮีแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับศาสนาที่มาจากคำพูดอุลามามาจากทัศนะต่างๆ มันเป็นสิ่งที่เป็นความคิดมนุษย์ อุลามะบางคนอาจจะเอาหะดีษบทต่างๆมาทำการวินิจฉัย อิจติฮาดและออกฮุกกลม แต่ในการออกฮุกกลมอะไรต่างๆเหล่านั้น ย่อมสามารถที่จะถูกได้และผิดได้ ดังนั้นหน้าที่ของเราทุกคนนั้นคือการ ปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามใครพี่น้อง อุลามะศาสนานี้ศาสนาเราเนี่ยเบ็ดเสร็จที่อุลามะหรือว่าเปล่าวะมาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮุวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู อัลลอฮ์ได้บอกเกี่ยวกับท่านรอซูลถึงตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราจำเป็นจะต้องตามท่านอีกอัลลอฮ์บอกในอายะห์เมื่อสักครู่ว่า สิ่งใดที่รอซูลได้นำมานั้นจงปฏิบัติตาม และสิ่งใดที่รอซูลได้หักห้าม ได้ปรามเอาไว้ให้เราได้ละเว้นทิ้งห่างมันซะ ดังนั้นศาสนาเราไม่ใช่เรื่องมักง่ายว่าคนนั้นว่ามีทัศนะมีทัศนะนู้นทัศนะนี้แล้วเราอย่าว่ากันเอาใครจะอ่านกุนูซุบฮีหรือไม่อ่าน อุลามะเขาก็มีหะดีษฝั่งนี้เขาก็มีฝั่งนั้นเขาก็มี มันจะไม่จบไม่สิ้น เราจะละหมาดตะเราะเวียห์ แปด หรือยี่สิบแบบไหนดีกว่ากัน เราอย่าไปว่ากัน ปัจจุบันนี้คนที่บอกว่าตามซุนนะห์ต่อรอซูลได้นำสิ่งเหล่านี้ มาพูด แล้วเหมือนกับว่า เข้าใจว่าตนเองนั้นมีความ ลึกซึ้งต่อปัญหาต่างๆเหล่านี้มากกว่าคนในอดีต พี่น้องที่นี่หลายท่านเนี่ยอายุ ป้าไปหกสิบละ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบผมเชื่อเหลือเกินว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่เนี่ยฟังซุนนะห์กันมาตลอดเวลา ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เป็นความชัดเจนว่าอะไรคือซุนนะห์ว่าอะไรคือบิดอะห์ และผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าพี่น้องที่นี่นั้น จะไม่ไขว้เขวต่อสิ่งที่คนเหล่านี้ได้นำมา อย่างกับการที่เขาบอกว่าการกุนูตในละหมาดซุบฮีเนี่ยมันเป็นทั้งซุนนะห์และมันเป็นทั้งบิดอะห์ตามที่เชคุลอิสลามอิบนิตัยมียะห์ได้ว่าเอาไว้ เห็นไหมล่ะพี่น้องถ้าเราไปยึดที่อุลามะเขาพูดแล้วมันจบไหม ไปยึดที่ชาฟีอีเขาพูดแล้วมันจบไหมไม่จบ โดยจะแม้แต่อิบนุตัยมียะห์เองก็สามารถที่จะพลาดพลั้ง ต่อการฟัตวาต่อการออก ฮุกกลมต่างๆออกมาได้ ดังนั้นความชัดเจนนั้นอยู่ที่ตัวบทหลักฐาน และอิจมะที่มาจากบรรดาซอฮาบะห์ ไม่ใช่สิ่งที่มาจากคนในยุคหลังๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะผิดพลาดได้ดังนั้นในช่วงแรกนี้ครับพี่น้อง ก็ เป็นการปูพื้นฐานให้พี่น้องได้รับทราบและเข้าใจถึง กฎขั้นพื้นฐานของศาสนาเราที่ว่าด้วยเรื่องการ น้อมรับโดยปราศจากความเคลือบแคลงสงสัยในสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล และให้เราได้กลับไปสู่บทบัญญัติอันสวยงามอันหนักแน่นนี้ เพื่อที่เราจะได้ออกห่างจากความชุบฮัตต่างๆนะครับ